สายแล้วสายแล้วสายแล้ว เฮ้ยทำไมวันนี้โค้ชนัดซ้อมที่นี่วะ
ไม่รู้ว่ะสนามใหญ่ดีว่ะ
อ้าวมาสาย เข้าแถวเว้ยเร็ว มาสายป่ะ สามคนวิดพื้นไปเลย10 ครั้งไปเร็ว
โอ้โห
ให้ไว ช้ากูเพิ่มอีก10นะ
เป็นไงล่ะกูบอกแล้วให้รีบมา แม่งเลย6 7
ขึ้นสุดลงสุด
8 9 10ครบแล้วครับ
ทีหลังจะสายอีกเหรอ เดี๋ยววันนี้จะมีเด็กใหม่เข้ามานะ เห็นว่ามันเป็นแชมป์นักเรียนเมื่อปีที่แล้ว มันเพิ่งมาที่นี่ นี่มาทีแรกนี่ก็สายแล้ว นี่ว่าจะให้แข่งกันซะหน่อย สงสัยมันกลัวจนหัวหดไปแล้ว
ขอโทษครับ
มาวันแรกก็สายแล้วไอ้หนุ่ม
ขอโทษจริงๆครับ ผมไปเชิญธงมาครับ
คราวหน้าเนี่ยไม่ต้องไปเชิญธงนะ นักกีฬาเนี่ยเขาซ้อมมันอย่างเดียวเข้าใจป่ะ
ครับผม
เอาแยกย้ายไปซ้อมมาแล้วไปเร็ว ไปรอบสนามไปจับเวลา20 นาทีไปเร็ว
เอาไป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  มาได้ไงวะ
ไปเชิญธงมาทำไงอ่ะ
20 นาทีเกินอ่ะเริ่มใหม่นะเว้ย ไปเร็ว10 รอบ จับคนช้านะเว้ยเฮ้ยเวลา20 วิผ่าน
มึงเองเหรอวะที่ได้แชมป์นักเรียนปีก่อนนะ
ใช่
กูบอกเลยนะโค้ชยุทธอะทั้งโหดแล้วก็ไม่ปราณีใคร มึงพลาดเลยชัด
เอา ทดสอบกันหน่อยวันนี้100 เมตรฟรีสไตล์ใครแพ้ทำความสะอาดล็อกเกอร์1 วัน ไป ตั้งใจหน่อยเว้ยสมาธิอย่าวอกแวก ฟังสัญญาณนะพร้อม เสมอ
มึงเก่งกันนี่หว่าชัด รอบหน้า กูไม่ให้แค่เสมอแน่
ไอ้เต๋า ถึงเสมอนะ มึงก็ต้องทำความสะอาดล็อกเกอร์
ทำไมอะโค้ช
ยังจะถามอีก อย่างมึงต้องชนะเท่านั้น เสมอเท่ากับแพ้จำไว้ ไป